sira_studio ความสุขนั้นรออยู่ที่นี่ เสียงหัวเราะที่แสนเพลิดเพลิน ใจเธอร้องยินดี ไม่ใช่แค่เกมอย่างเดียว
วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Escape Papa Pizzeria เอ้ย Escape Papa Pizza Pizzeria
Okay.
ชื่อเกมคือแบบ ยาวอะซึ่งเกมนี้ก็เป็นของ จิลฟอลผู้สร้าง obby ได้หลายแบบ เทเลอร์ มันก็ต้องมาหนีจากครอบครัวพิซซ่าสุดหลอน ไป โอ้โห มีเสียงขำด้วย พิซซ่าด้วยมี ฮะ พิซซ่าเมนูเปปเปอโรนีอ่ะมักกะโรนีเอ้ยไม่ใช่ มาเจลิต้า พายแอปเปิ้ล เวจเทเรีย รู้ไหมฮะ ฮะ เนื้อมนุษย์เนี่ยนะ โอ้โห กลับไปซะโอ้โห รู้สิ่งที่เขาเขียน แล้วดูมีคน เหมือนมาที่นี่มาก่อนแล้ว ไป หนีออกจากที่นี่กัน Welcome to อะไร Your อะไร ตูม ยินดีต้อนรับสู่ความ ละหน โอ้โห บทตรงนี้เลยเหรอ ไป กูแบ็กน้ำเขาอยู่ที่นี่ ไม่สนนะหนี หลบจากกับดักหลบจากกับดักหลบจากกับดัก ฉันเห็นแกไหนล่ะโอ้โห งานเข้า ไหนอะ เฮ้ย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  อย่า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 พิซซ่านำทาง โคตรหลอนโคตรหลอน ไปแล้วโอ้โห หลอนหลอน หวังว่ามันจะไม่ลงมานะ ตกใจแล้วกระโดดไม่ได้ เนี่ย ถ้าโดดเมื่อกี้ มีเสียงน้ำบ้างไม่มีเสียงน้ำบ้างอะไรเนี่ย เอ้ยขึ้นมา ขึ้นมา ความวุ่นวายกระหนความ วุ่นวายกำลังมาเปล่าดูนี้ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะ โอ้โห หน้าไง ทุบกระจกมีมองตามด้วยนะ มาละหนี อยู่ด้วยโอเค ตรงนี้คืออะไรนะ อย่าเตะไอ้แมงมุมโอเคได้ ทำไมเตะจะเป็นไรโอ้โห อิวปาพิซซ่าแบบหลอน มาปะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไปแล้วว้า ลวง ดูดหักไหมนะ โอเค ตรงนี้ต้อง กระโดดใช่ไหม ห้ามเหยียบเหรอโอเคห้ามเหยียบสินะ ใช่ห้ามเหยียบ จริงด้วย หนีละ เสียงอะไรด้วยอุ้ย เห็นนี้ที่ไม่มีชิ้นส่วน ตาย อึด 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 ไป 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 ไปขึ้นกระโดดไปเรื่อยๆลิ้นผัดกระโดดไปเรื่อยๆเลย เออ เออ เออโอเคมา up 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 กระโดดกระโดดขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ฟุบ เราไม่ขึ้นไปเฉย โหตรงนี้คืออะไรเนี่ย แถมมีควันเต็มเลย เขาอยู่นี่ เอ้ยเราสามารถทะลุตรงนี้ได้เหรอ งั้น เอ้ย อิทฟลอร์เป็นการแบบเป็นเหมือนรูปกำลังแบบล้มอ่ะ ก็เจ๋งเขาอยู่ที่นี่ไหนอะ ไปที่ท่อไปที่ท่อ ไปที่ท่อมันมาแล้ว มันมาแล้วมันกระโดดได้ด้วย ไปแล้วไปที่ท่อโอเคอ้าวติดทำไมตรงนี้ ติดบั๊กเฉย นาย ไม่อยากจะหนีก็บ้าเลย เราจะหนีนะ กลับไปตอนนี้มันไม่กลับ เทปออฟบี้เทปออฟบี้ผม เฮ้ย อะไร ไปเดอะโครบา และโทนเป็นอะไรอ่ะมันสะบัดโยกย้ายขนาดนั้นน่ะ เกมอย่างบั๊ก เดี๋ยว แต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้ เครีบไปเลย คุณว่าครับผม รีบหนีออกจาก ความน่ากลัวนี้กัด เลยกัดเลย เออ ประตูด้วยไหม ไปละหนี เอา โอเค ไปละ โอ้โหเราจะขึ้นไปที่ไหนเนี่ย เร็วๆเร็วๆถึงยังถึงยัง ทำไมนานจังเลย โอเคถึงละ โอ้โหย เอ้ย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 เออ ลืมดู เกือบ เกือบละเกือบละ เฮ้ยเสียว ถึงว่าเสียง ASMR มันมาจากไหน โอ้โหโอ้โหกระแทกเลยเหรอ เกินไปกระแทกหัวเลย ซี่โครงใครไม่รู้เมื่อกี้ เขาอยู่ที่นี่ใช่ไหมอ่ะ ตัวสแลกตัวแหลกสลายเป็นสแลกเลย เอ้าข้ามตรงนี้เฉย ช่วยด้วยไม่ช่วย ช่วยตัวเองให้ได้ก่อน ตอนนี้ อ้าวโอ้โหเฮือโดน โดนบด นี่โดนบดตกไปหลุมลึก นี่คือที่กำจัดขยะเหรอเนี่ย นี่คือ ฟึบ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  ลบจาก ลบจากกองศพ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  ตอนนี้ลิ้นพันหมดแล้ว เดี๋ยวนะเสียง หาย หลุดให้หาย กระโดดขึ้นไป เออ ดู this way ดู this way แล้วแหละ โอ้โหลาวา ไม่ลงไปตายเลย โอ้มีทางอยู่มีทาง หยุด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  โอเคถึงแล้ว ผมแบบไปต่อหยุด เกือบล่วง เออ เออ อ้าวผิดทาง ขึ้นผิดทางเดี๋ยวหัวโขก อุ้ยมีเส้นตึงๆด้วย ทางนี้โอเค ทางนี้ทางนี้ลงไปตายลาวาเต็มหน้าจอ อึด ตายเฉย อ๋อหรือว่าเรา อ๋อลืมกระโดด อุ้ยเกือบเกือบเกือบโอ้โหจะตายเด็ดขาดเมื่อกี้ ต้องใกล้ๆอ่ะ โหยากเลยเมื่อกี้ทางออก เดี๋ยวออกเร็วเดี๋ยวออกเร็วเดี๋ยวออกเร็ว run home วิ่งบ้าน วิ่งบ้านละเพื่อนลาก่อน วิ่งบ้าน โอ้โห เอาละ อีปาปาพิซซ่า mamma mia mamma mia pizza Oh shit mamma mia pizza Oh shit bro shit bro mamma mia pizza โอ้ยอยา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  โอ้แบบนี้ก็โอ้ยพิพะเออ ตาย เดี๋ยวซอมบี้ ต้องไปอ๋อทางนู้นมันมีทางออกอยู่ รู้แต่ว่าเจ้าหมอนั่นมาตอนไหน มาแล้ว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  เลยลิ้นพัน ลิ้นพันนิดนึงลิ้นพันนิดนึงลิ้นพันนิดนึง ถึงยังน่ะ ทางไหน ทางนี้ ปึ๊บโอเค ลาก่อนหลายปะปะปิศา อู้ผ่านจริงเนี่ยผ่านแล้วเหรอ อันนี้คืออะไรทำไมมันโยก ทำไมมันโยกกัน คนรั่ว มีให้เก็บด้วย อ่าฮะ น้ำแพสปีดแพด นี่แบชใช่ปะ วินเนอร์แบชได้มาละ เรียกสไลเดอร์ดีกว่า โอ้โห กระโดดสูงเกินพี่ ขาไม่หัก ให้มันรู้ไป อ่ะ เอาค้างเลย แต่วิ่งบ้านมาไหมวิ่งบ้าน ไม่มาแฮะ โอ้โหด่านเป็นอย่างนี้นี่เองเกือบเกือบเกือบ
อย่าลืม
โอ้เกมเขาก็ทำดีนะ
กดติดตาม sira_studio ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ sira_studio นะครับ
โอ้สำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย คลิปสั้นมาก
sira_studio ความสุขนั้นรออยู่ที่นี่ เสียงหัวเราะที่แสนเพลิดเพลินใจเธอร้องยินดี Oh yeah เปิดจอแล้วคลิกเข้าไปเนื้อหาที่เธอจะสุขใจ sira_studio คือความสุขที่เธอตามหา